สวัสดีค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาติวต่อในเรื่องของกรณฑ์ที่ 2 หรือรากที่ 2 แบบข้อสอบที่เป็น choice กันบ้างนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า ข้อใดเป็นรากที่ 2 ของ 49 น้องๆไฮไลท์คำว่า รากที่ 2 ซึ่งพี่บอกแล้วว่า รากที่ 2 จะต้องมีคำตอบ 2 ค่าก็คือค่าที่เป็นบวกและค่าที่เป็นลบ ดังนั้นคำว่ารากที่ 2 ก็คือจำนวนอะไรก็ตามที่ยกกำลัง2แล้วได้ 49 สูตรคูณที่คูณกันแล้วได้ 49 ก็คือ 7 คูณ 7 นั่นเอง เพราะฉะนั้นรากที่ 2 ของ 49 ก็คือบวก 7 และลบ 7 ถูกไหมคะ ดังนั้นเรามาดูซิว่าคำตอบคือ choice ข้อไหน บวก 7 คืออันนี้ ลบ 7 คืออันนี้ แล้วน้องๆดูนะคะว่า ตรงนี้เขาใส่เครื่องหมายกรณฑ์ที่ 2 ของ 49 แน่นอนว่าถอดออกมาก็คือ 7 ข้อนี้เราจึงตอบ choice ข้อ 4 ค่ะ เห็นไหม ระวังดีๆนะ เพราะบางที choice เนี่ยมันให้มาหลากหลายรูปแบบ เราก็ต้องทำรูปแบบรากที่ 2 ของ 49 ให้อยู่ในรูปอย่างต่ำที่สุดก่อน ก็คือถอดรูทออกมานั่นเองนะคะ ค่าตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ 7 อ่ะ พี่เขียนให้น้องๆจะได้ไม่งงเนาะ อ่ะ ทีนี้พี่มีจุดทบทวนอีกทีหนึ่งให้นะคะ ก็คือ น้องๆดูนะ ถ้าพี่เขียนว่า รากที่ 2 ของ 49 คำตอบที่ได้ก็คือบวกหรือลบ 7 นั่นเอง ถูกไหม แต่ถ้าพี่เขียนว่า รากที่ 2 ที่เป็นบวก ของ 49 เวลาเขียนสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น square root 49 ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรียกให้ถูกจะเรียกว่ากรณฑ์ที่ 2 ของ 49 นั่นเอง จะมีแค่ค่าเดียวก็คือค่าที่เป็นบวกนั่นก็คือ 7 แต่ถ้าเกิดพี่เขียนว่า รากที่ 2 ที่เป็นลบ เห็นไหม ของ 49 เวลาเขียนสัญลักษณ์ก็จะติดลบ กรณฑ์ที่ 2 ของ 49 แบบนี้นะคะ คำตอบก็จะได้เป็นติดลบ 7 ซึ่งตรงนี้น้องๆต้องระวังให้ดีนะ อ่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงบอกได้ว่ารากที่ 2 ของ 49 ถอดออกมาก็คือบวก 7 นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ ข้อใดเป็นรากที่ 2 ของ 64 แน่นอนว่ารากที่ 2 คือค่าบวกและค่าลบ เลขอะไรที่คูณกันแล้วได้ 64 8 8 64 นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือบวก 8 และลบ 8 นะคะ ก็จะตรงกับช้อยข้อที่ 3 นะคะ ถามว่าพี่ขาทำไมข้อที่ 1 ถึงผิด เพราะตรงเนี้ยมันก็เป็นเลข 8 นี่นา น้องๆดูนะคะ 8 ยกกำลัง 2 ตรงนี้ หมายถึง 8 คูณ 8 จะเท่ากับ 64 มันจึงผิด เพราะคำตอบมันคือบวก 8 กับลบ 8 นั่นเอง ตรงนี้นะคะ ลบ 8 ยกกำลัง 2 ความหมายของเขาก็คือ ลบ 8 คูณลบ 8 ก็จะเท่ากับ 64 มันก็เลยผิดนะคะอ่ะพี่เขียนอธิบายแยกคำตอบออกมาให้อย่างละเอียดแล้วนะคะ ถามว่าพี่คะทำไม choice เขาถึงออกมาเป็นแบบนี้ เพราะที่ออกมาเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยเช็ค concept ให้แม่นยำว่าเราเข้าใจมันดีหรือเปล่า ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 รากที่ 2 ของ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 เป็นรากที่ 2 ของจำนวนใด น้องๆให้ไลค์คำว่าของจำนวนใด พี่บอกแล้วว่าถ้าเขาถามว่าของจำนวนใด หมายความว่ามันคือจำนวนนั้นยกกำลัง 2 ถูกไหม แต่ก่อนที่เราจะเอารากที่ 2 ของ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ไปยกกำลัง 2 เนี่ย เราต้องคิดให้ได้ก่อนว่าก้อนนี้อะรากที่ 2 ของ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ความหมายของเขาก็คือ รากที่ 2 ของ 5 คูณกับรากที่ 2 ของ 5 ซึ่งมันก็คือ พี่บอกแล้วว่ารูทคูณรูทรวมรูทกันได้กลายเป็นรากที่ 2 ของ 5 คูณ 5 นั่นเอง จะมีค่าเท่ากับ 5 เห็นไหม เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้นะคะ พี่ก็เลยเขียนได้ว่ามันคือ 5 เป็นรากที่ 2 ของจำนวนใด เพราะฉะนั้นของจำนวนใดก็คือเอาตัวเนี้ยเลข 5 มายกกำลัง 2 นั่นเองจะเท่ากับ 25 เราตอบ choice ข้อที่ 3 นะคะตรงนี้ต้องระวังให้ดีเพราะว่าแบบฝึกหัดตรงนี้พี่เอามาเพื่อหลอกล่อสัญลักษณ์ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยไม่แม่น concept ไม่แม่นสัญลักษณ์ บอกเลยว่าตุยไปเลย คือตอบผิดไปเลยนะลูกนะอ่ะต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ ถ้า n เป็นจำนวนจริง แล้ว n ยกกำลังสองมีค่าเท่าใด ข้อนี้นะคะพี่บอกได้เลยว่ามันจะตอบ choice ข้อที่ 3 เพราะอะไร เพราะว่าพี่บอกแล้วว่า ภายใต้ square root เนี่ย มันจะเป็นได้แค่ค่าที่เป็นบวกกับค่าที่เป็นลบนะคะ มันจะสามารถเป็นได้บวก a หรือเป็นได้แค่ 0 เท่านั้น ติดลบได้ไหมภายใน root ติดลบไม่ได้นะคะ ดังนั้นพี่จึงบอกว่าเฮ้ย ตรงเนี้ย n ยกกำลังสองถอดออกมาได้ n เราจึงต้องใส่ absolute เพื่อยืนยันว่าค่า n ตรงนี้จะเป็นได้แค่บวกหรือ0โอเคไหมอ่ะ อันนี้ได้แล้วนะ อันนี้พี่ย้ำ concept ให้ ถามว่าตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ถ้าใครทำผิด หมายความว่าน้องๆไม่แม่น concept นั่นเองนะคะ อ่ะ บางคนบอกว่าพี่คะก็จริงแหละ หนูเพิ่งมาเปิดคลิปพี่ หนูไม่รู้อะไรเลย แค่จะติวก่อนสอบ ดังนั้น short note นิดนึงค่ะ สำหรับคนที่ไม่แม่นนะ อ่ะ พี่โน้ตให้ว่ากฎอย่างหนึ่งของรากที่2ก็คือ ตัว n ตรงนี้ถ้าพี่เขียนว่ารากที่2ของ n กฎของเขาก็คือค่า n เนี่ยเป็นได้แค่ค่าบวกหรือ0เท่านั้น ติดลบไม่ได้นะคะ อันนี้คือกฎข้อที่1 ต่อมากฎข้อที่2ค่ะ ถ้าเกิดเป็นรากที่2ของ n ยกกำลัง2ถอดออกมาจะต้องเป็น absolute หรือที่เขาเรียกกันว่าค่าสมบูรณ์นั่นเองของ n เพราะอะไร เพราะว่า ตัว n ตัวเนี้ยอาจจะเป็นบวกก็ได้ ลบก็ได้ 0 ก็ได้ ถูกไหม แต่เราจะต้องยืนยันเพื่อ make sure เลยว่าตัว n ห้ามติดลบ เราจึงบอกว่าต้องใส่ absolute นั่นเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 โอ้โอแน่นอนเมื่อกี้เราเพิ่งทำไปเองว่า ถ้าเกิดสมมุติพี่เขียนว่า รากที่2ของ n ยกกำลัง2เวลาถอดออกมาจะต้องเป็น absolute n ถูกไหม ข้อนี้เขาให้โจทย์มาว่า ติดลบรากที่2ของลบ43 ทั้งหมดยกกำลัง2แสดงว่าไส้ในตรงนี้หนูจะต้องใส่อะไรก่อน ใส่ absolute ของลบ43 แล้วเนื่องจากข้างหน้ามันมีลบเราก็ต้องใส่ลบเข้าไป ถูกไหมคะ ค่า absolute ตรงนี้ถอดออกมาก็จะกลายเป็น 43 แล้วอย่าลืมดึงลบข้างหน้ามาด้วย ข้อนี้เราจึงตอบ choice ข้อที่ 2 นั่นเองนะคะนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าใจพื้นฐาน concept แล้วเนี่ย เวลาเราทำโจทย์พวกนี้ก็ง่ายมากๆ ถ้า n มีค่าเท่ากับ 121 แล้วรากที่ 2 ของ n จะเท่ากับเท่าไหร่ รากที่ 2 ของ n ตัวนี้ก็คือรากที่ 2 ของ 121 ซึ่งตรงนี้มันคือรากที่เป็นบวก เนื่องจากว่าหน้า square root ตรงนี้ไม่ได้มีเครื่องหมายลบใช่ไหม เราจึงบอกว่าเวลาตอบเนี่ยมันจะต้องเป็นค่าที่เป็นบวก แล้วอะไรคูณกันได้ 121 ล่ะ ตัวนั้นก็คือ 11 นั่นเอง ข้อ 6 จึงตอบได้แค่ choice ข้อที่ 1 คือจะต้องเป็นค่าที่เป็นบวกเท่านั้นนะคะ เร็วไปไหมพี่อธิบายเร็วไปไหม ไม่หรอกเนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ แน่นอนว่าข้อที่ 7 เราเห็นว่าหน้า รากที่ 2 มันมีเครื่องหมายลบ แสดงว่าคำตอบต้องติดลบ อาจจะเป็นได้ทั้งข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ไอ้ข้อ 4 แต่ข้อ 3 ใช่ไหม ไม่ใช่ ตัดทิ้งไปเลย ช้อยข้อนี้นะคะ ทีนี้หนูก็มาดูว่า เอ๊ะ อะไรคูณกันได้ 169 มันก็คือ 13 นั่นเอง ถูกไหม ต่อมา a ยกกำลัง 30 รากที่ 2 ของมัน หนูก็แค่เอา 30 หาร 2 จะได้เป็น a ยกกำลัง 15 66 หาร 2 ก็จะกลายเป็น b ยกกำลัง 33 จำได้ไหมพี่บอกว่า ถ้าเลขยกกำลังเป็นเลขคู่ ถอดออกมาเป็นเลขคี่ต้องใส่ absolute แล้วตรงข้างหน้า รากที่ 2 มันมีเครื่องหมายติดลบ เราก็ต้องใส่ลบด้วย ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะตรงกับ choice ข้อที่ 2 นั่นเอง เห็นไหม เวลาเราทำโจทย์พวกนี้เราพูดไปด้วย คิดทีละสเต็ปแล้วก็พูดออกมาว่าเราคิดว่าอะไรนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง อันดับแรกนะคะ รากที่ 2 ของ 16 คูณ a ยกกำลัง 2 16 ถอดรูทออกมาได้ 4 จริง a ยกกำลัง 2 ถอดออกมาได้ a จริง ถามว่าทำไมข้อนี้ไม่ใส่ absolute เพราะเขามี condition หรือเงื่อนไขระบุมาแล้วว่าตัว a เนี่ยมากกว่า 0 หมายความว่าค่า a เนี่ยไม่ติดลบนั่นเอง ถ้าเขาระบุแบบนี้มา ตัว a ก็จึงไม่จำเป็นต้องใส่ absolute นะคะ แสดงว่าข้อนี้พูดถูกจ้า ต่อมาค่ะ รากที่ 2 ของ 100 100 ถอดออกมาได้ 100 จริงไหม ข้อนี้ไม่จริงนะ ข้อนี้ผิด เพราะว่า 100 ถอดออกมาต้องมีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อนี้ผิดนะ ไหนเรามาดูซิ 1.44 1.44 เราก็ดูเป็นจำนวนเต็มก่อนว่า 144 เนี่ย ถอดออกมาได้เป็น 12 ถูกไหม แล้วเนื่องจากเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราก็ได้เป็น 1.2 นั่นเอง ตรงนี้ถูก a ยกกำลัง 4 ถอดออกมาก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง2 b ยกกำลัง12ถอดออกมาก็จะเป็น b ยกกำลัง6อันนี้ถูก อ้าวตายแล้วทำไมข้อที่ เป็นจริงมีมากกว่า1ข้อล่ะ แสดงว่าอันนี้พี่ขออนุญาตนะพี่น่าจะพิมพ์ choice ผิดจ้าแก้นิดนึงแก้นิดนึงตรงเนี้ยพี่ว่าพี่ต้องพิมพ์ว่า10แต่พี่ดันไปพิมพ์100นะคะ อ่ะแก้โจทย์ตรงนี้เป็น10ค่ะ แล้วถ้าเกิด a ยกกำลัง2ถอดรากที่2ออกมาก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง1 b ยกกำลัง8ถอดรากที่2มาจะกลายเป็น b ยกกำลัง4จริงไหมจริงข้อนี้ต้องใส่ absolute เพราะเขาไม่ได้ระบุว่าค่า a มีค่ามากกว่า0เราจึงไม่ชัวร์ว่า a ติดลบหรือเปล่าเราป้องกันโดยการใส่ absolute นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกเราจึงตอบว่า ข้อ4ถูกหมดทุกข้อนะจ๊ะต่อมาค่ะข้อที่9อันนี้สบายสบายแต่เด็กชอบพลาดเพราะอะไรเพราะถ้ามันยกกำลังสองทั้งวงเล็บหมายความว่าเด็กๆจะต้องกระโจนเหาหมายถึงตัวยกกำลังอะค่ะใส่เข้าไปในหัวของวงเล็บแต่ละตัวเราก็จะได้ว่า2ยกกำลัง2คูณกับรากที่2ของ3ยกกำลัง2ตรงนี้ก็มีเหาบนหัวกระจายใส่หัวทุกตัวจะได้เป็นติดลบ3ยกกำลัง2คูณกับรากที่2ของ2ยกกำลัง2อ่ะเพราะฉะนั้นคิดทีละตัวค่ะ2ยกกำลัง2ได้4รากที่2ของ3ยกกำลัง2ก็จะได้3ก็คือคูณ3ลบกับ3ยกกำลัง2ได้9รากที่2ของ2ก็คือ2เพราะฉะนั้น4คูณ3ได้12 9คูณ2ได้18 12ลบ18ได้เป็นลบ6นั่นเองเห็นไหมตอบ choice ข้อ4ค่ะ ต่อมา จำนวนรากที่2ของ343ลบด้วย รากที่2ของ448บวกด้วยรากที่2ของ112นะคะเขาบอกว่าให้เขียนอยู่ในรูปอย่างง่ายหมายถึงว่าถอดรูทได้ก็ถอดรูทก่อนทีนี้เราลองมาดูนะคะว่า343ถอดรูทออกมาได้อะไรอ่ะพี่ก็ลองดูซิพี่แยกตัวประกอบก่อน343เอาแม่7หารได้7 4 28 29 30ได้6 7 9 63 49เกิดจาก7คูณ7ถูกไหมดังนั้นพี่ก็เลยบอกได้ว่า รากที่2ของ343มันคือ7คูณ7คูณ7นั่นเองนะคะต่อมา448พี่เอาแม่4หาร1 1 2 พี่เอาแม่อะไรหารดีแม่4อีก4 2 8 9 10 11 4 8 3 2อ่ะ พี่เอาแม่4อีก4คูณ7เห็นไหมดังนั้นก็จะได้ว่า4 4 8เกิดจากรากที่2ของ4คูณ4คูณ4คูณ7ใช่ไหม ถูกไหมนี่ไหนขอเช็คอีกทีสิเพื่อความชัวร์เวลาที่เราทำอะไรเราต้องเช็คให้รอบคอบอีกทีนะคะ4 2 8ไปแล้ว9 10 11อุ้ยอันนี้ต้องได้3นี่เนาะ8 4 3 2 4คูณ7 28โอเคถูก112 112คิดอะไรไม่ออก112เป็นเลขคู่ใช้สูตรคูณแม่2หาร56เอาแม่อะไรดี แม่อะไรดีแม่อะไรดี7 7 4ก็7 8อ่ะ7คูณ8 8ตัวนี้เราจะรู้ว่ามันคือ2 2 2ถูกไหม เราก็จะได้เลยว่า รากที่2ของ112จะเท่ากับ2กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็คูณด้วย7นะคะพอเราได้แบบนี้ปึ๊บ เราก็มาจับคู่แล้วถอดรากได้เลย รากที่2หมายถึงซ้ำกัน2ตัวถอดออกมาตัวเดียวเห็นไหมอันนี้จะได้เป็น7 รูท 7 4ซ้ำกัน2ตัวถอด4ออกมาตัวเดียวแล้ว4ตัวนี้เกิดจาก2คูณ2พี่จึงถอดออกมาได้2กลายเป็น8 รูท 7ต่อมาค่ะ1 2ถอด2ออกมา กลายเป็น4 รูท 7นะคะพี่ก็เลยเอามาเขียนใหม่ได้ว่า7 รูท 7ลบ8 รูท 7บวก4 รูท 7เพราะฉะนั้นนามสกุลคือรูท 7เหมือนกันหมดเลยเราสามารถจับตัวเลขที่อยู่ด้านหน้ามาบวกลบได้7ลบ8ได้เป็นลบ1รูท 7บวก4รูท 7ลบ1บวก4กลายเป็น3รูท 7นั่นเองนะคะตอบช้อยข้อที่3พี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่อธิบายเร็วไปหรือเปล่าแต่พี่บอกแล้วว่าอันนี้มันคือติวท้ายบทซึ่งถ้าน้องๆคนไหนอยู่ดีๆเปิดคลิปนี้มาเลยน้องอาจจะรู้สึกว่าพี่อธิบายอะไรไม่รู้เร็วไปหมดน้องย้อนกลับไปหาคลิปนะคะใน list ที่พี่ทิ้งเอาไว้อะอันอื่นๆอะลองดูตรงส่วนที่เป็นเนื้อหาก่อน นะ พอดูเสร็จเข้าใจแล้วก็ค่อยมาติวคลิปนี้เพิ่มทีหลัง ข้อที่ 11 ค่ะ จงหาค่าของอันนี้ บวกลบกัน เพราะฉะนั้นเวลาบวกลบพี่บอกแล้วว่านามสกุลจะต้องเหมือนกัน รูท50 รูท28 โอ้โอนามสกุลไม่เหมือนกัน แต่โจทย์มันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก เพราะถ้าเกิดสมมุติ มันไม่เหมือนกันบวกกันไม่ได้เขาจะถามทำไมล่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย และก็ตรงเนี้ย มันสามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายหรืออย่างต่ำได้นะคะ พี่ก็ขออนุญาตทำเลยว่า จากตรงนี้นะคะ รูท50 เรารู้ว่ามันเกิดจาก 25 คูณ 2 บวกกับ 3 รูท28 เกิดจาก 4 คูณ 7 ลบด้วย 63 เกิดจาก 9 คูณ 7 ลบด้วย 2 คูณกับ 9 คูณ 2 ได้ 18 เพราะฉะนั้นเด็กๆดูนะคะว่าตรงเนี้ย 25 ถอดรูทออกมาได้ 5 เราก็จับคูณกัน จะได้เป็น 5 คูณ 5 ได้ 25 รูท 2 เพราะ 2 ตัวนี้ไม่มีพวกก็ติดรูทเอาไว้ บวกกับตรงนี้น้องๆสังเกตเห็นไหมคะ 4 ถอดรูทออกมาได้เป็น 2 คูณกับ 3 กลายเป็น 6 รูท 7 ลบด้วยวงเล็บ 9 ตัวนี้ถอดออกมาได้ 3 ก็จับ 3 คูณ 4 เป็น 12 รูท 7 เพราะ 7 ตัวนี้ไม่มีพวก 9 ตัวนี้ก็ถอดออกมาได้ 3 จับคูณกับ 2 ก็คือลบ 6 รูท 2 นั่นเองนะคะ ทีนี้ถามว่าในวงเล็บแรกบวกลบได้ไหม ไม่ได้จ้า นามสกุลแตกต่าง ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เราเชื่อมหน้าวงเล็บด้วยเครื่องหมายลบ กระจายลบเข้าไป จะได้เป็น 25 รูท 2 บวก 6 รูท 7 ลบ 12 รูท 7 บวก 6 รูท 2 เพราะลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ หลังจากนั้นมาโฟกัสนามสกุลค่ะ อันนี้รูท 2 อันนี้รูท 2 แสดงว่าเราจับตัวข้างหน้ามาบวกกันได้ 25 บวก 6 กลายเป็น 31 รูท 2 นะคะ ตัวที่เหลือดูซินามสกุลเหมือนกันไหม เหมือนกันคือรูท 7 6 ลบ 12 กลายเป็นลบ 6 รูท 7 นามสกุลไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นามสกุลต่างกันทำอะไรไม่ได้ แสดงว่าตอบได้และคือ choice ข้อ 1 นั่นเอง เราก็วงเลย ต่อมาค่ะ ข้อที่ 12 แน่นอนว่ามันมีตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บโดยไม่มีเครื่องหมายกั้น หมายความว่าคูณอยู่ เราก็จับกระจายแจกแจงเข้าไปคูณทีละตัวค่ะ จะได้เป็น พี่ขอเขียนอย่างนี้นะ 3 รูท 2 นะคะ ตัวนี้คูณด้วยรูท 2 อันนี้คือ 1 ก้อน ลบกับตรงนี้นะ รูท32 คูณด้วยรูท2นั่นเอง ทีนี้น้องๆดูนะคะว่า รูทคูณรูทเราจับรวมกันได้ ก็จะกลายเป็น 3 คูณกับ 2 คูณ 2 ลบด้วยตรงนี้นะคะ พี่ก็จับ 32 คูณ 2 ได้เลย ทีนี้หนูดูนะ ซ้ำกัน 2 ตัวถอดออกมาตัวเดียวคือคูณ 2 จำนวนแรกก็จะได้เป็น 6 ลบด้วย 32 ตัวนี้เกิดจากอะไร 16 คูณ 2 ถูกไหม แล้วตรงนี้ก็ยังคูณ 2 อีก ดังนั้น 16 ตัวนี้ถอดออกมาได้เป็น 4 2 คูณ 2 ถอดออกมาได้ 2 4 คูณ 2 กลายเป็น 8 เราจึงได้เป็น 6 ลบ 8 ได้ติดลบ 2 ตอบ choice ข้อ 1 นะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่ 13 ค่ะ มันมีคำว่าการหาค่าประมาณ แสดงว่าเขาจะต้องให้มาว่า รากที่ 2 ของ 2 มีค่าประมาณเป็น 1.414 หมายความว่าเวลาเราคิดตรงนี้เสร็จเรายังตอบไม่ได้ เพราะเราจะต้องแปลงตัวที่เป็น root เนี่ยเป็นทศนิยมก่อนนะคะ ทีนี้น้องๆดูนะคะว่าข้อที่ 13 เนี่ย พี่เคยบอกแล้วว่าเศษส่วนตัวส่วนติดรูทไม่ได้ ดังนั้นเวลาทำเราจึงต้องคูณด้วย conjugate หรือภาษาไทยเรียกว่าการทำแบบสังยุกต์นั่นเองอ่ะเรามาดูก่อนว่า 3 ส่วนด้วยรูท2ลบ1แน่นอนว่าตรงนี้มันเป็นรูท2ลบ1อยากทำให้รูท2หายไปเราก็ต้องจับคูณ conjugate ด้วยเลขตัวเดิมแต่เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงกันข้าม จากลบเราเปลี่ยนเป็นบวก แล้วนำไปคูณทั้งเศษและส่วนเห็นไหมคะ แน่นอนว่าตรงนี้เวลาเราคูณกันค่ะเด็กๆ น้องๆจะเห็นว่ามันตรงกับสูตรหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหม มันก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเอง ตัวส่วนของพี่จึงได้ว่าเป็น รากที่2ของ2ยกกำลังสองลบ1ยกกำลังสอง ส่วนตัวด้านบนนะคะ เราจับ3กระจายเข้าไปกลายเป็น3รูท2บวก3เราก็จะได้เป็น3รูท2บวก3ส่วนด้วยรูท2ยกกำลังสองได้2ลบ1เท่ากับ ตรงเนี้ย2ลบ1มันได้1ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าส่วนเป็น1เราเขียนไหมไม่เขียนคำตอบก็เลยได้เป็น3รูท2บวก3นั่นเองแต่ตอบเลยได้ไหมไม่ได้เนื่องจากว่าเขาบอกว่าให้เราตอบในลักษณะของค่าประมาณเราจึงต้องเปลี่ยนจากรูท2ไปเป็น 1.414 นะคะแล้วก็คูณด้วย3บวก3ค่ะก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย3 4 12 3 4 3 4 12 3 4แล้วก็บวก3จะได้เป็น 7.242 มีไหม เอ๊ะ พี่พิมพ์ช้อยผิดเหรอ พี่น่าจะพิมพ์ช้อยผิดน้องๆแก้ตรงนี้ให้พี่หน่อย อันนี้เปลี่ยนเป็นเลข2ค่ะ ตอบช้อยข้อ1นะ ใช่ พี่พิมพ์ผิด ขอโทษที อันนี้พี่อาจจะรีบไปหน่อย ก็เลยอาจจะมีจุดบกพร่องในการพิมพ์ชีตผิดไปบ้างนะคะ อ่ะ ข้อที่14ค่ะ แน่นอนว่าเราทำกันมาหลายครั้งแล้ว เราจะรู้ว่า เอ้ย ถ้าเป็นรากที่2ยกกำลัง2อย่างนี้ ตอบได้เลยว่ามันคือ 10 นั่นเอง ถูกไหม เพราะอะไรอ่ะ บางคนบอกพี่ทวนให้หนูหน่อย มันหมายความว่า ติดลบรากที่2ของ10คูณกับติดลบรากที่2ของ10 ลบคูณลบกลายเป็นบวก รูท10คูณรูท10 จำได้ไหม พี่บอกว่าเราสามารถรวมรูทได้ก็กลายเป็น10คูณ10 ถอดออกมาก็ได้เป็น10นั่นเอง นะคะ บวกด้วยตัวนี้ค่ะ รากที่2ของลบ17ยกกำลัง2 ตัวนี้ถอดออกมากลายเป็น แอบสูตของลบ17นั่นเอง จะได้เป็น10บวก17เท่ากับ27ตอบ choice ข้อ4อ่ะ คลิปนี้ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วกันนะคะ รากที่2ของ27พี่ก็ขอกระจายออกมากลายเป็น9คูณ3บวก รากที่2ของ12คือ4คูณ3บวก75คือ25คูณ3เพราะฉะนั้น9ถอดออกมาได้3 4ถอดออกมาได้2 25ถอดออกมาได้5ถูกไหมก็จะกลายเป็น3รูท3บวก2รูท3บวก5รูท3นามสกุลรูท3เหมือนกันหมดจับตัวเลขด้านหน้ามาบวกกันได้เลย3บวก2ได้5 5บวก2ได้10กลายเป็น10รูท3ตอบ choice ข้อ3เห็นไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาต่อข้อที่16จนถึง25ในคลิปที่2นะคะ